ถ้าเราไม่อยากไปต่อ แล้วตัวเขาคนนั้น จะยอมไหม จริงๆแล้ว ไม่อยากจะไปต่อ แต่ตัวเรา ก็ออกมาไม่ได้เช่นกัน มาค่ะ หมอจูนจะพามา เปิด 10 นาทีเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ ว่าถ้าเราจะขอไม่ไปต่อแล้ว แล้วเขาคนนั้นจะว่ายังไง จะดึงรั้งเราไว้ไหม หรือจะปล่อยเราไปตามหาคนที่ใช่ในวันข้างหน้านะคะ มาดูกันนะ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจถูกกับเรื่องของใคร เรื่องของใครที่ตรงกับคลิปนี้ ฝากกดเป็นกำลังใจ กดหัวใจ กดถูกใจ กดแชร์บันทึกคลิป กดติดตามช่องหมอจูนเอาไว้นะคะ เผื่อคลิปหน้าเวลาหมอจูนลงคลิปอะไรเขาจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ แชร์เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆ ที่เขาอาจจะอยากมีที่ส่องใจเหมือนคุณทุกท่านนะคะ วันนี้สำรับแรกหมอจูนจะมาเปิดสดๆกันด้วยไพ่ ทาโร่ก่อนนะคะนะ แล้วถ้าหากมีเวลาเดี๋ยวหมอจูนจะเปิดไพ่ส่องใจเขาให้นะคะ อีก2สำรับดีไหมคะ จัดเต็มจัดให้อิ่มกันไปเลยนะคะ อันดับแรก หมอจูนขอดูก่อนนะคะ หมอจูนขอดูก่อนว่า ถ้าหากคุณ ไม่อยากไปต่อแล้ว ถ้าคุณบอกเขาไปแบบนี้ เขาจะทำยังไงใครคนนั้นนะคะ มาดูกันนะ อ่ะ อย่างแรกหมอจูนขอดูใจคุณก่อนละกันว่าคิดยังไง แน่หรือเปล่าที่พูดออกไปอยากไปจริงหรือเปล่า อันนี้ตัวคุณ อ๋อ ตัวคุณมีการตั้งดาบกับเขานี่เอง มีคาดการคาดโทษ มีการที่แบบว่า ฉันจะตัดสินใจแล้วนะ ฉันจะไม่ไปต่อกับคุณแล้วนะ แต่คำตอบคุณต้องตอบให้ดีๆนะ ถ้าหากว่าคุณตอบไม่ถูกใจฉันนะ ฉันฟันหัวแบะเลย อะไรประมาณนี้ไหม อะไรประมาณนี้ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นคู่ฝั่งตรงข้ามต้องตอบให้ถูกใจนะ ไม่งั้นระวังมีการลงดาบกันแน่นะคะ ไหนไหนไหนอีกทีสิคุณ คุณมีความอารมณ์ร้อน มีความใจร้อนมากๆนะ หมอจูนว่า คุณใจเย็นลงนิดนึง วางดาบก่อนดีไหมจ๊ะที่รัก เพราะว่า2ใบแรกเนี่ยหมอจูนจะจับ3ใบนะ หมอจูนจะจับ3ใบในพลังงานของคุณนะ ดูสิ ดาบมา2เล่มเลยจ้ะที่รัก วางดาบลงก่อนดีไหมจ๊ะ ค่อยคุยกับเขานะ ใบที่3นะ โอเค ในระหว่างที่คุณจะเอ่ยปาก คุณมีการเก็บข้อมูล มีการส่องสตอรี่เขา มีการเก็บข้อมูลทางสื่อโซเชียลหรือสื่อใดๆก็ตาม ที่คุณจะสามารถเก็บได้นะคะ มีการวางแผนใช้ได้ โอเคนะ ต่อไปหมอจูนจะพาไปดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ถ้าหากว่า คุณจะเอ่ยปาก จะเอ่ยคำคำนั้นออกมา เขาจะเป็นยังไง เพื่อเป็น guideline นะคะนะ ถ้าหากว่าไพ่ออกมา ไม่งามเลย โอเคหมอจูน เก็บไว้ก่อน keep ไว้ในใจก่อน เก็บมันไว้ในใจลึกๆก่อน ยังไม่พูดกันละกัน อะไรอย่างนี้ดีไหมคะ ดีไหม เดี๋ยวหมอจูนมาส่องใจเขาเมื่อไหร่แล้ว พลังงานดีค่อยคุยดีไหมคะ <laughs> เดี๋ยวคำตอบจะไม่ได้ดั่งใจนะที่รักนะ มาดูพลังงานตัวของคนที่คุณคิดถึงนะคะนะ คิดถึงหน้าเขาไว้นะคะนะ ฮึบ <laughs> ความรักของคุณเป็นรักไม่ชัดเจน เป็นความรักไม่ชัดเจน เป็นรักแบ่งปัน อาจจะเป็นรักเรา 2-3 คน หรือตัวคนคนนั้น มีการ แบ่ง ใจแบ่งปันความรัก รักนะทุกคน ใช่ไหมคะ ท่านใดที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมาฟังคลิปหมอจูนกลับด้านเอานะคะนะ เพราะว่าเขามีการแบ่งปันคนรักให้คนอื่นดูซิ ถ้าคุณเอ่ยปากจะเป็นยังไง ตัวเขาเองนะ ตัวเขาเองอ่ะ หมอจูนจะพูดยังไงดี เขามีคนคุยคนอื่นจริงๆนะ คุยออนไลน์กันอยู่ด้วย นะ คุยออนไลน์ถ้าคุณเอ่ยแล้วจะเป็นยังไง เขาไม่เลิกหรอกค่ะ นะ คุณเอ่ยไปเขานิ่งค่ะ นิ่งสนิทเลย เขายังคงกอดเก็บความสัมพันธ์กันนี้เอาไว้นะคะ แล้วยังไงอีก เขาบอกว่าตัวเอง เราอยู่ด้วยกัน2คน3คนเราอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อาจจะได้คำคำนี้กลับมานะคะนะ เจ็บไหม แล้วไงคะ นิ่งอีกแล้วค่ะ ตัวเขานิ่งมากๆนะคะ หลังจากที่ถาม <laughs> ไปว่าตัวเองเป็นไปไม่ได้หรอ อยู่ด้วยกัน 2-3 คนเราแบบนี้ไปก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอคุณไม่ยอมเขาก็จะนิ่งนะ คะ เขาจะนิ่งนะ เพราะคุณเองเป็นคนที่อาจจะดูแลเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลเขาอย่างดี เป็นทุกอย่าง เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาอะ เป็นคนที่มีความพร้อม มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของเขาว่างั้นเถอะนะ ด้านใดก็แล้วแต่นะ คือเขาเห็นว่าคุณนี่เป็นที่พึ่งพิงได้ นะคะ คุณดูแลเขามาก คุณดูแลเอาใจใส่เขานะ แล้วยังไงต่อ โอ้ คนของคุณนี่นิ่งเก่ง นิ่งเก่งจริงๆค่ะ นิ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้ง นิ่งเป็นภูผาเลยหมอจูนบอกให้นะคะ พูดอะไรไปเถอะค่ะ เหมือนเราพูดกับ เสาไฟฟ้านะ คุยกับเสาไฟฟ้า เงียบ แต่เขาก็คอยสอดส่องจ้องดูนะว่าอารมณ์ไหนแล้ว คุณอารมณ์ไหนแล้ว เขาก็มองนะ เขาก็ส่องนะ แอบมองแอบส่องนะคะนะ คุณพูดอะไรไปยังไงเขาก็ไม่ยอมเลิกหรอกค่ะ เขานิ่งนะ เพราะในนั้นมันมีความผูกพันกันอยู่ ไม่ทราบว่าตัวของคุณอยู่หรือคบกันมานานสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะเพิ่งคบกันไม่ได้นาน หมอจูนเชื่อเลยว่า คุณมีความผูกพันกัน มันเป็นความผูกพันที่แบบ เลิกแล้วเจ็บมาก ไม่ใช่เจ็บจี๊ดๆนะคะ เจ็บมากแล้วจะมีความคิดวนไปวนมาถึงเรื่องเก่าๆหลังๆนะคะ เอาละมาถึงจุดๆนี้เรารู้แล้วว่าเขาไม่ยอมที่จะ เลิกกับเราแน่ๆ ไหนลองดูซิว่าความในใจของเขาคืออะไร ทำไมถึงไม่เลิกนะคะ ในเมื่อคุณไปรักนะทุกคนแบบนี้นะคะ กุ๊บกิ๊บมีไปทั่วอย่างเงี้ย ไปตรงไหนก็มีกุ๊บกิ๊บตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมไม่เลิกนะ เพื่อที่เราจะได้ไปหาคนใหม่ๆที่ใช่บ้างนะ มาดูนะ ถ้ามีเวลาเหลือหมอจูนจะจับ จนกว่าเวลาหมดเนาะ อันนี้ขอจับสัก5ใบก่อนนะคะ ใบแรกดูซิเขาจะว่ายังไง สถานะไม่ชัดเจนทำให้ฉันเจ็บ นั่นไง เป็นรักแบ่งปันกันจริงๆใช่ไหมคะ ของคุณเป็นรักแบ่งปันรักที่มีมากกว่า2คนเราเนาะ มีเรา 2-3 คนนะ ใบที่2รู้นะว่าเธอแอบคุยโซเชียลกับคนอื่น อ้าว เสมอภาคเหรอ คุณก็มีไหม คุณก็มีไหม ไม่ใช่เขาคนเดียวไหม คุณก็มีคนอื่นด้วยไหมคะ ไหนมาเม้นมาคุยกันนะ คิดถึงรอยยิ้มของเธอ หมายความว่าพักหลังๆนี่คุณไม่ค่อยจะยิ้มใช่ไหม แต่ก่อนตอนมีความสุขก็ยิ้มกันนะเนาะ อะไรก็สดชื่นนะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของฉัน เห็นไหมคะ ไพ่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าคุณคือทุกอย่าง คุณคือแหล่งอุดมสมบูรณ์ของเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ไพ่ใบนี้ก็ยังออกมาสำทับอีกว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขานะ ใบที่5 ใบสุดท้ายนะ ระยะทางไม่สามารถทำให้ฉันหยุดคิดถึงเธอ หมายความว่าในบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะอยู่ไกลกันด้วยหน้าที่การงาน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค เรามาดูสำรับต่อไปนะคะนะสำรับนี้นะ เต็มๆจุกๆเลยนะคะ มาดูซิว่า ไพ่ใบนี้เขามีเรื่องราวอะไรจะมาบอกนะคะ จับกันสดๆนะคะนะ จับกันสดๆเลย ใบแรก อยากขอโอกาสจากเธอ หมายความว่าคู่ของคุณมีประเด็นกันจริงๆนะคะ เขาถึงอยากได้ขอโอกาสจากคุณนะ ดีกันนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม มีประเด็นกันจริงๆนะคะ กิตตุแล้วนะคะนะ หมอจูจะจับจนกว่าหมดเวลานะ เขาบอกว่าดีกันนะนะคะ คิดถึงวันเก่า นั่นไง เห็นไหม ถ้าหากว่าคู่คุณมีประเด็นกันเมื่อไหร่นะ ก็จะมีความคิดถึงเรื่องวันเก่าๆ วันวานวันที่มีความสุขอย่างที่หน้าไพ่ทาโร่เขาขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะนะ ต่อไป สำนึกผิดแล้ว นั่นแน่ เขาบอกว่าสำนึกผิดแล้วนะคะ ให้โอกาสไหม ลองดูนะ ฉันยังอยู่ในใจเธอไหม เขาถามว่าตัวเขานั้นยังอยู่ในใจคุณหรือเปล่านะคะนะ เนี่ยเห็นไหม ไพ่เขาก็ออกมาในแนวว่าเขาไม่ยอมจบแน่ๆ ออกมาอย่างนี้นะ อุ่นใจเสมอเมื่อมีเธออยู่ข้างๆ เห็นไหม อุ่นใจหรือว่าสุขใจเสมอที่มีเธออยู่ข้างๆนะ เพราะว่า FC หมอจูนเป็นเปรียบเหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเลยนะ ความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะ เธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่าอะถามอยู่นั่นแหละ ยังรักอยู่ไหมคะ เนี่ยถามซ้ำมาอีกแล้วนะ ต่อไป ฉันผิดไปแล้วยอมรับผิดอีกแล้วใบสุดท้าย ไม่ให้เธอไป สุดยอดจับผิดไม่ให้ไปแน่แล้ว ใครสนใจที่จะดูส่วนตัวหมอจูนก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะคะนะส่องจอส่องใจไม่สะใจเท่ากับดูดวงส่วนตัว ยังไงก็คลิกถามรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะช่วยตอบให้นะคะ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันไว้นะ